เริ่มเลยรอบสอง เอ่อ อือหือ มีแววว่า quest จะล่มนะครับ ผมวิ่ง quest ไม่เก่งนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะอัดทำไม อือหือ เน่าแล้ว เน่าแล้ว บ้าแล้ว บ้าแล้ว
ทำไมไม่ทำฟาร์มแตงโม ทำบ้าน
พัง จงครึ่ม จะผ่านหรือไม่ คงไม่ผ่าน ไม่ผ่านรอบนี้ผมเลิกแล้วนะครับ
สวย บ้านใครอะเขาขอเข้าไปดูหน่อย
ยูโรไนเกอ หลอดเหลืองแล้วนะครับ แต่ไม่รู้จะทันเวลาหรือเปล่า เพราะผมขับรถได้เน่ามาก อืม บาสไลเยียสู่ความเวิ้งว้าง อีกยาวนะครับ เควสล่มแน่ๆ เมื่อไหร่มันจะถึงจุดสุดท้ายเนี่ย ยังไม่เห็นวี่แววจุดสุดท้ายเลยนะครับ น้ำมันก็จะหมดแล้ว เซตก็จะพัง แน่นอนครับว่าไม่ทัน มีไข่มดแดงมาให้รับประทานด้วย อู้ผ่านแล้วนะครับ ผ่านได้ไงวะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ